แ่ที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบอีโมระบบรีโมทนะครับรีโมทยังใช้งานไม่ได้เวลาสตาร์ทก็ยังไม่ติดนะครับเสีดบกุญแจปิดออน on. ลองสตาร์ดูนะครับไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนระบบอ e ิ m มบิเลเตอร์ระบบรีโมทนะครับเสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์อีกครั้งครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนระบบรีโมทระบบอ e ิโมบิเลเตอร์เรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทก็ทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับทดสอบรีโมทก่อนนะครับล็อกเปิดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสตาร์ทครับเสียบกุญแจมิดออนไฟหน้าปัดขึ้นนะครับติดใช้งานได้เรียบร้อยนะครับหลังจากทําเสร็จนะครับกุญแจเก่าที่หายจะนํามากดรีโมทนํามาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับรีเซตให้เรียบร้อยนะครับกุญแจหายต้องการทากุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทําถึงที่ถึงบ้านนะครับ